เอ ไชยาไม่แคร์คนมอง หลังมีชาวเน็ตบอกว่าคนรักไม่สวย เรียกได้ว่าตอนนี้สถานะครอบครัวของเอ ไชยามิตรชัย ดูมีความสุขสุดๆ หลังเปิดตัวลูกสาวคนสวยอย่างน้องแป้ง อย่างเป็นทางการ ซึ่งความจริงแล้ว หนุ่มเอมีลูกชายอีกหนึ่งคนคือน้องแชมป์ที่หน้าตาดีและมีความสามารถด้านการร้อง และเล่นลิเกเก่งไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงการเปิดตัวภรรยาแต่ก็ยังไม่วายโดนเมาส์เรื่องภรรยาไม่สวย และล่าสุดหนุ่มเอ ไชยาก็ได้พาลูกสาวอย่างน้องแป้งมาออกรายการชื่อดัง โดยมีภรรยามาด้วย ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามถึงประเด็น ที่ภรรยาของเอมิตรชัย ถูกวิจารณ์เรื่องหน้าตาว่าไม่สวยดูไม่เหมาะสมกัน ถือเป็นคำถามที่แรงไม่เบา แต่งานนี้เอ ไชยาก็ได้ตอบ ว่าตนเองยอมรับว่าแต่ก่อนเคยเกเรและออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ภรรยาไม่เคยว่าให้น้อยใจเลย กลับเป็นเขาเองที่เริ่มคิดได้ว่าต้องเกรงใจและกลัวว่าเขาจะทอดทิ้งตนเองไปมากกว่า นั่นเองล่ะค่ะ